มาชมร้านขายไวน์ใกล้บ้านนะจ๊ะ เข้ามาปั๊บก็จะมาเจอนี้เลยจ้า นี่ ขวดนี้นะคะ สามลิตรเบาๆจ้าแม่ ส่วนขวดนี้นะจ๊ะ นี่ สามสิบหก ลิตรจ้าแม่ กินเข้าไปเลยจ้า เต็มๆ ว้าว ซึ่งเป็นไวน์ที่มาจาก Château de Brégançon นะจ๊ะ เป็น château ที่ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสแต่ละคนเนี่ยจะมาพักร้อนช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะ มันจะเป็นแบบนี้จ้า วิวก็จะเป็นแบบนี้ อยู่แถวๆบ้านอีแม่นี่เองนะจ๊ะ อยู่ในเขต département de Var นะคะ อยู่ที่เมืองบอมเลมิโมซานะจ๊ะ ไม่ไกลเลย ว่างๆมาเที่ยวกันได้นะจ๊ะ แล้วก็มากินไวน์ขวดนี้จ้า สามสิบหก ลิตรจ้า สามสิบหก ลิตรจ้า โอ้โหที่สำคัญนะคะ เขาทำแค่ สิบ ขวดนะคะ สิบ ขวดเท่านั้นนะจ๊ะ มาจ้า นี่เลยค่ะ ร้านไวน์แถวบ้านนะจ๊ะ อยู่ข้างบ้านเลย มีไวน์เยอะมาก ไวน์เพียบมาก อันนี้ของโปรวองส์นะคะ ตาดาม นี่มีบริก้าค่ะด้วยนะคะ ของพอลริก้านะคะ ซึ่งพาติสเป็นปาติสค่ะ ที่เป็นอะไรที่เป็นของฝรั่งเศสใต้เลยนะจ๊ะ อันนี้ มาต่อ โอ้โห ใหญ่มาก เยอะมากแม่ นี่นะคะ นี่คือร้านขายแถวบ้านอีแม่เอง ตาลายเลยไหมจ๊ะ ตาลายเลยไหมจ๊ะ ยิ่งถ้าไปแบบในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ มีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าร้านนี้นะคะ เขาเลือกมาเฉพาะแบบ special special ค่ะ โอ้โห เยอะมากแม่ นี่ นี่จากแคว้นบูร์กอนนะคะ นะ ซึ่งของเขาเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องไวน์นะจ๊ะ โดยเฉพาะไวน์แดงจ้า ส่วนมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นเบียร์ มีทั้ง draft beer และ craft beer นะคะ craft beer ก็นี่ค่ะ เบียร์เรือราคานะคะ เยอะแยะไปหมดเลยจ้ะแม่ คือแบบว่าไปเมืองไทยเจอเบียร์หลักๆอยู่ยี่ห้อสองยี่ห้อ มาฝรั่งเศสหรือว่ายุโรปนะคะ มีเบียร์เป็นแสนเลยจ้า เลือกชิมกันได้เลยนะจ๊ะ ดูแชมเปญบ้างค่ะ แชมเปญราคาเบาๆนะจ๊ะ เจ็ดสิบสาม ยูโร เจ็ดสิบแปด ยูโร ดู เจ็ดสิบเก้า ยูโร ห้าสิบ ยูโร โอ้โห เบาๆค่ะกับแชมเปญนะจ๊ะ อันนี้คือแค่แบบเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย ก็จะมีให้เลือกเยอะกว่านี้อีกค่ะ